สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่ามาลีไนเจอร์และบูร์กินาฟาโซซึ่งอยู่ภายใต้การนำของรัฐบาลทหารก่อนหน้านี้พวกเขาได้ประกาศถอนตัวออกจากประชาคมเศรษฐกิจแอฟริกาตะวันตกหรือว่าอีโควาสซึ่งล่าสุดนั้นมีผลอย่างเป็นทางการนะครับท่ามกลางความตึงเครียดทางการทูตที่ยืดเยื้อมานานกว่าหนึ่งปีการถอนตัวดังกล่าวมีแนวโน้มส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพของอีโควาสซึ่งเป็นประชาคมเศรษฐกิจสำคัญที่สุดของทวีปแอฟริกาและมีการสถาปนาครบรอบ ห้าสิบ ปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ ทั้งนี้บรรดาสมาชิกผู้นำของอีโควาสประกาศร่วมกันในแถลงการว่ายังคงเปิดประตูให้กับทั้งสามประเทศท่ามกลางความวิตกกังวลเรื่องความไม่แน่นอนก่อนหน้านี้อีโควาสขู่จะเข้าแทรกแซงทางทหารในประเทศไนเจอร์เพื่อคืนตำแหน่งให้กับประธานาธิบดีซึ่งถูกยึดอำนาจและกำหนดมาตรการการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจอย่างหนักต่อรัฐบาลไนเจอร์ซึ่งขณะนี้ได้ถูกยกเลิกไปแล้วเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บูร์กินาฟาโซ มาลี และไนเจอร์ถือเป็นชาติสมาชิกผู้ร่วมก่อตั้งอีโควาสประกาศว่าต้องการถอนตัวทันทีแต่กฎขององค์กรกำหนดให้ต้องแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งปีจึงจะมีผลบังคับใช้รัฐบาลทหารของทั้งสามประเทศกล่าวหาว่าอีโควาสกำลังกำหนดมาตรการการคว่ำบาตรที่ไร้มนุษยธรรมผิดกฎหมายและไม่ชอบด้วยกฎหมายซึ่งทำให้บูร์กินาฟาโซ มาลี ไนเจอร์รวมตัวกันจัดตั้งพันธมิตรซาเฮลหรือว่า เอ ดี เอส ขึ้นมาแทน อย่างไรก็ตามแถลงการของอีโควาสระบุนะครับว่าพลเมืองของทั้งสามไม่ว่าจะเป็นบูร์กินาฟาโซ มาลี หรือว่าไนเจอร์ยังคงได้รับสิทธิ์ในการเคลื่อนย้ายที่อยู่อาศัยและตั้งถิ่นฐานโดยไม่ต้องมีวีซ่าตามพิธีสารของอีโควาสขณะที่สินค้าและบริการของทั้งสามประเทศจะยังคงได้รับการปฏิบัติตามกฎของอีโควาสจนกว่าจะมีการตัดสินใจถึงการมีส่วนร่วมในอนาคต นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้หลายชาติก็พยายามที่จะเข้าแทรกแซงการเมืองภายในประเทศของมาลีไนเจอร์และก็บูร์กินาฟาโซรวมถึงหนึ่งในนั้นนั่นก็คือฝรั่งเศสนะครับซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาณานิคมและมีการส่งทหารเข้าไปประจำการอยู่หลายประเทศในทวีปแอฟริกาแต่ว่าท้ายที่สุดทางด้านมาลีไนเจอร์บูร์กินาฟาโซก็มีการขับไล่ทหารฝรั่งเศสพ้นประเทศนะครับแล้วก็ใช้บริการรัสเซียในการเข้าไปช่วยดูแลด้านความมั่นคงซึ่งนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับเมื่อพวกเขานั้นออกจากอีโควาสก็อาจจะทำให้สมาชิกของอีโควาสเดิมนั้นอ่อนแรงมากยิ่งขึ้นแล้วก็อาจจะต้องทบทวนบทบาทหน้าที่ของอีโควาสนะครับซึ่งทางด้านฝั่งของสามประเทศนี้ก็บอกว่าที่ผ่านมาอีโควาสนั้นรับใช้ชาติตะวันตกโดยเฉพาะฝรั่งเศสกับสหรัฐอเมริกานั่นเองนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องถาอินเตอร์นิวนั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องถาอินเตอร์นิวด้วยครับ